ตอนนี้ ยืนอยู่ริมท้องนา ของเมืองพาราณสี เป็นความรู้สึกที่ดีมากที่ มีโอกาสได้มาเห็น เมืองพาราณสีที่แท้จริง เป็นอาณาจักรที่กว้างใหญ่ แขวงเมือง ตะวันออก โคราชตปุระ คือโคราช ทางทิศเหนือ จด วัชรปุระคือเพชรบูรณ์ วิเชียรบุรี ทิศตะวันตกจดสรปุระสระบุรี ทิศใต้จดปาจินปุระคือปราจีนบุรี ซึ่งเมืองพาราณสีที่กำลังยืนอยู่นี้ ก็มี วิหารธรรม ของพระเจ้าพรหมทัต เป็นหนึ่งเป็นวัง ซึ่งมีชื่อว่ารามนคร เพราะฉะนั้นที่กรมสมเด็จพระ ยาดำรงท่านทรง ตั้งชื่อดินแดนที่ชาวบ้านเรียกว่าอภัยสาลี เป็นสีเทพรามนครนั้น ก็มีเค้าของความเป็นจริง นะครับ แต่ จะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ครับว่ารามนครก็หายไปเหลือแต่สีเทพ แต่ไม่เป็นไรครับเช้าวันนี้ เราจะ ไปดูในสีเทพ และจะฟังการบรรยายของ มัคคุเทศก์ซึ่งจะมาดูแลพวกเรา วันนี้ทีมงานที่มานี้เป็นทีมงานของ สมาคมพระไตรปิฎกสากลในพระสัง ฆราชูปถัมภ์ และโรงเรียนสามไตรวิทยา ท่านผู้หญิงวราพร ปราโมท ก็ ร่วม มา สังเกตและพิสูจน์กับพวกเราด้วยนะครับมีข่าวคราวอะไรก็จะรายงานให้พวกเราทราบนะครับตอนนี้ก็ ขอให้ทำใจว่างๆพูดให้ฟังไม่ได้พูดให้ ว่าในขณะนี้นะครับเรา กำลังอยู่ใน มีทีมงานที่กำลังมาสำรวจ เมือง พาราณสี นะครับภูเขาที่เห็นอยู่ด้านหลังก็อาจจะเป็นเขาใหญ่หรือเขาธมรัตซึ่งต้องไปยืนยันอีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากครับ